สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง JoJoe Official นะคะวันนี้เดี๋ยวโจจะมาทำคลิป reaction เพลงคำถามเนาะของ FayeFangKaew ที่เขาเอามา cover นะครับ ของ URBOYTJ เย้วันนี้มาพบกับน้องอะไรเอ่ย
สแตมค่ะ
เย้วันน้องสแตมจะนั่งมา reaction ด้วยเนาะซึ่งเราแบบเป็นแฟนคลับ FayeFangKaew มานานมากใช่ไหมน้องสแตมเนาะสแตมเป็นมานานหรือยัง
ค่ะ
FayeFangKaew
ค่ะตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่มัธยมใครไม่รู้จักคามิกาเซ่
พี่ชอบมากพี่ชอบมากอ่ะ ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาทำคลิป reaction กันเลยนะครับ
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา
ผมเขาแบบ
เราจะได้รักกันไหม
ได้นะ
ได้
เป็นคำถามที่ยังคงใจ
ทำได้ทำได้ไหม ไม่สนใจด้วยนะสุดอะ
จะไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่
เราเข้ามาในโลกอะ
เรื่องเดียวที่อยากรู้
อุ้ยน่ารักมาก เป็นแนวสามคนเลยเนาะ
คนละแนวเลยนะ
ใช่
แต่มันก็คงจะสายถ้าจะให้ฉันพูดออกไป
โอ้โห
ก็เธอไม่มีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ
เฟย์คือแบบ สวยมาก
ก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดู ก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ ตอนนี้คงทำได้เพียงแค่รอแล้วมันก็คง
อุ้ยน่ารักนะ
ขาขาวขนาดนี้ยัง
ต้องยอมก่อน
เออ
หวานเลยนะ
ก็แล้วจะให้ฉันทำยังไง
จริง
ก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้น
นี่คือหวานมาก
คือพี่ฟางคือพี่
มาเวลาที่ไม่มีใครฉันไป
สว่าง
อ่ะที่รักมา
หาเธอได้ไหม ถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอก ถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบ
หวานหวานนะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แบบว่าเอาจริงๆไม่อยากจะได้ยินคำปลอบใจถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบว่ามากแหละแต่ถามว่าเกลียดเธอไหมบางทีมันก็ตอบยากแหละก็แบบว่ามันไม่ทราบเลยที่จริงเธอคิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังชอบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยน่ารักมาก ฟางน่ารักมาก เป็นอะไรกันไม่หรือ
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ
ชอบแก้วมาก
เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่
แก้วคือแบบ สวยมากเท่ด้วย
เรื่องเดียวที่อยากรู้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ถ้าเธอไม่
มันก็จะคิดถึง
ได้รักกับเขา
ตอนแบบสมัยที่เขาแบบเป็นวงใช่ไหม
เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่เจอฉันไป
คิดถึงสีหน้าเนี่ยสีหน้า
ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง
อุ้ยยังเสียงยังเหมือนเดิมเลยอ่ะเนาะ
เธอก็ไม่รักฉันอยู่ด
ไม่เสียงดีขึ้นด้วยหรือเปล่า
ไม่ดี
ไม่หรอ
ี
ขึ้น
เอาดีดี
ที่ทักไปหาทุกวันจะให้ฉันทำยังไงได้ล่ะถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายนะก็แบบว่าตอบได้ไหมว่าเป็นที่ฉันหรือเขา
แก้วคือแบบ ล่าสุดคือแต่งงานไปแล้วคนแรกของกลุ่ม
ตอนนี้มันค้างคาคือแบบว่าฉันไม่อยากจะเดาเลยบางทีเธออยู่กับเขาก็คิดว่าทำไมไม่ใช่เราวะที่จริงก็รู้คำตอบแต่ความจริงแล้วมันก็เศร้านะช่างแม่งไม่อยากจะเล่าละสดาประสบ
โอ้ยแก้วคือน่ารักมาก จะดับก็สุดก็เล่าเลย
ถ้าเกิดคืนนี้ฉันเมาโทรไปหาเธอไม่ต้องเดานะถ้าเธอจะอยู่กับเขา
อ่ะ
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม
โอ้ยเพราะมา
ถ้าหากเรา
ก
ไม่จะช้าไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม
มันคือสิบปีอ่ะ
เลือกความจริงไม่ว่ายัง
แต่จริงๆก่อนหน้านี้เขาออกมาที่จุฬาก่อนนะ
ไง
ใช่
เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
แต่มันก็คงจะสายเธอจะให้ฉันพูดออกไป
โอ้ยมันมิตรภาพมันคือความผูกพันน่ะ
ก็เธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ ก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิด
จะร้องไห้
เขาเท่มากเลยอ่ะ
ดู ก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ
คือแบบ
ตอนนี้คงทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อนก็แล้
สามสาวสามไฟอ่ะพี่ ร้องไห้เหรอ
แบบสิบปีอ่ะตามมาตั้งแต่สมัย
วจะให้ฉันทำยังไง
แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใคร
เรียน จุฬาอย่างเงี้ยตามหมด
ให้ฉันไปหาเธอได้
จริง
เจอไหม
ไหม
เจอที่จุฬา
F F K โอ้ยน่ารักมากน้องเป็นไงดีเนาะอยากให้ FayeFangKaew คือกลับมาอีกนะคุณผู้ชม
ดี มันก็คือคิดถึงแบบบรรยากาศแบ่บเมื่อสิบปีที่แล้วก็คือูสมัยมัธยม
ใช ถ ก ใช่
มัธยมต้นด้วยอะ
ของพี่น่าจะมัธยมปลาย มันดีมากเลยอ่ะมันแบบ
ถ้าหาก
มันดีมากเนาะอืม
เขา จะเป็นฉัน
ยังไงก็ฝากตามด้วยเนาะเฟย์ฟางแก้ว
ตอนนี้กี่วิวแล้วตอนนี้กี่วิว
เป็นล้านล้านกว่าวิวแล้ว หนึ่งล้านสองแสนวิว
หนึ่งล้าน
นะครับก็วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าใครอยากให้เราทำคลิป reaction เพลงอะไรก็เดี๋ยว
ที่ทักไปหาทุกวันจะให้ฉันทำยังไง
อ้าว ได้อะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายก็บอกตอบนะว่า
ง่ายอะนะทุกคนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป reaction อีกนะครับก็วันนี้ไปแล้วฝาก
ฉันหรือเขา ตอนนี้มันถามตาคำถามที่ฉันไม่อยากจะเดาไม่ที่เธออยู่กับเขาก็คิดว่าเธอนั้นไม่ใช่
กดไลค์กดแชร์ช่อง
โจโจ้
เราอะ
บ๊ายบาย
Official
แต่ความจริงแล้วมันก็เศร้านะช่างแม่งไม่อยากจะเล่าละสัปดาห์